และนี่คือคลิปการเปิดกรุอาหารเสริมที่เคยทานมา สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะเราจะมาทำคลิปเปิดกรุอาหารเสริม เริ่มด้วยความสงสัยนะคะที่อยากรู้ว่าตั้งแต่เราเนี่ยอยากที่จะดูแลตัวเองให้มีผิวพรรณดีหน้าตาสดใสหรือว่าตั้งแต่เราเริ่มเป็นกระเทยนั่นเองค่ะเราทานอาหารเสริมอะไรมาบ้างและวันนี้นะคะก็จะมีเรื่องราวนะคะว่าแต่ละตัวนี้รู้จักได้ยังไงนะคะ และต้องขอบอกก่อนนะคะว่าส่วนตัวเนี่ยทานอาหารเสริมมาแค่4ยี่ห้อ4แบรนด์เองนะคะแต่ตัวที่จะนำมาโชว์เนี่ยมีแค่3เพราะว่าตัวที่4แพคเกจจิ้งมันเป็นซองนะคะเพราะว่าพอเราทานแล้วเราก็เลยต้องทิ้งไปแต่อีก3ตัวที่เหลือนะคะเป็นกระปุกและก็เป็นกล่องจึงสามารถเก็บได้แล้วก็เอามาโชว์ในวันนี้ได้นั่นเองขอบอกเลยว่าทั้ง4ยี่ห้อนี้ทุกคนรู้จักอย่างแน่นอนเพราะเป็น4ตัวที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงนะคะแล้วก็หลายๆคนนิยมรับประทาน โอเคมาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะคะนั่นก็คือตัวกลูต้าอะโมนินะคะซึ่งตัวกลูต้าอะโมนินะคะที่รู้จักก็คือรู้จักตอนป.6 นะคะก็ประมาณอายุ 12 ป.6 ก็จะแบบจะเข้าม.1 นะคะเข้าไปแล้วก็เข้าไปม.1 ผู้คนในโรงเรียนมันเยอะแล้วก็กระเทยเยอะแล้วก็คนที่เขาแบบสวยๆผิวดีๆอะไรอย่างนี้ก็เยอะทำให้เรารู้สึกว่าฉันเข้าไปฉันก็ต้องดูดีเหมือนเขาเราจะไปแบบผิวดำกระขะอย่างเงี้ยไม่ได้แล้วก็เลยสรรหาแบรนด์อาหารเสริมที่จะมาทานแล้วก็เลยไปรู้จักตัวกลูต้าอะโมนินะคะแล้วก็เลยทำการสั่งซื้อมากินแต่กว่าที่จะได้มาทานนะคะนั่นก็เป็นเรื่องที่ยากมากเพราะมันกระปุกละ290แล้วเด็กที่ได้เงินไปโรงเรียนแค่วันละแบบ20 บาทอะไรอย่างเงี้ยกว่าจะเก็บตังค์ซื้อได้ก็คือใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานเลยนะคะ แต่ก็ประสบความสำเร็จนะคะจนได้ตัวแอลกลูต้าอะโมนิมากินนะคะหลังจากนั้นก็ทานมายาวๆเลยประมาณ 5-6 เดือนเลยนะคะแต่ หลังจากนั้นเราก็ประสบปัญหากับคำว่าช็อต ก็คือไม่มีตังค์ถึง300นะคะหลังจากนั้นเราก็เลยไม่ได้ทานตัวกลูต้าอะโมนิเพราะเราไม่มีเงินก้อนถึง300ที่จะไปซื้อเราก็เลยไปมองหาอะไรที่มันราคาเบาและเข้าถึงได้และเราก็เลยไปเจอตัวกลูต้าแม็กนะคะใน 7-Eleven 1 ซอง99 บาท 7 เม็ดกินได้ 7 วันเขาบอกก่อนนะว่ากลูต้าแม็กเนี่ย7 เม็ด99 บาทถ้าจะกินให้ครบเดือนก็ต้องประมาณ 4-5 ซองซึ่งมันก็ราคาประมาณ300 กว่าแต่แอลกลูต้าอะโมนิ290 บาทเรากินได้1 เดือน ฟังแล้วนะคะตัวกลูต้าอะโมนิก็จะดูคุ้มกว่าแต่ด้วยความที่เราไม่มีเงินก้อนที่จะไปซื้อ290 บาทเราก็เลยต้องจำใจที่จะทานตัวกลูต้าแม็กอาทิตย์ละ99 บาทนะคะหลังจากที่เปลี่ยนมากินกลูต้าแม็กนะคะก็ทานกลูต้าแม็กแบบยาวๆเลยประมาณ 20-30 ซองเลยนะคะ หลังจากนั้นก็ประสบปัญหาเดิม นั่นก็คือปัญหาช็อตไม่มีตังค์อีกแล้ว ก็เลยทำให้ต้องหยุดกินไปพักใหญ่ๆเลยนะคะ ก็ประมาณ 6 เดือนเลยที่หยุดทานอาหารเสริม ระยะเวลา 6 เดือนนะคะ ที่เราไม่มีตังค์ซื้ออาหารเสริม เราก็เลยรู้สึกนอยกับตัวเองว่า เราทานอาหารเสริมมาเนี่ยทำให้ผิวเราดีขึ้น ถ้าเราหยุดทานอ่ะ เราจะกลับไปผิวดำผิวคล้ำเหมือนแต่ก่อนไหม เราก็เลยต้องมองหาอะไรที่สามารถทำทดแทนถึงแม้จะไม่มีตังค์ซื้ออาหารเสริม นั่นก็คือการดูแลตัวเองแบบง่ายๆ basic basic เลย นั่นก็คือหลีกเลี่ยงแสงแดด เวลาออกแดดแล้วก็แบบว่าใส่เสื้อคลุม ดื่มน้ำสครับผิว อะไรอย่างเงี้ยทำเพื่อให้ทดแทนว่าเราไม่กินอาหารเสริม แต่ต้องขอบอกว่าถ้าเราหยุดทานอาหารเสริมผิวเราก็จะกลับไปคล้ำเหมือนแต่ก่อน แต่ถ้าเราดูแลตัวเองด้วยการหลีกเลี่ยงแสงแดดนะคะ แล้วก็ สวมเสื้อคลุมเวลาออกแดด แล้วก็ดื่มน้ำอะไรเงี้ยสครับผิว ก็จะทำให้ไม่คล้ำมากเหมือนแต่ก่อน แต่ก็จะคล้ำลงกว่าตอนที่ทานอาหารเสริม หลังจากหยุดทานไปทั้งหมด 6 เดือนนะคะ ก็เหมือนโชคจะเข้าข้างนะคะ ไปเล่นกิจกรรมจนได้ฟีโรเน่มาทานฟรี 1 กล่องนั่นเอง แต่เป็น 1 กล่องใหญ่นะคะ หลังจากนั้นก็ได้ลองทานฟีโรเน่ไปประมาณ 1 เดือน แล้วก็เหมือนโชคจะเข้าข้างอีก 1 รอบนั่นก็คือมีเงินนะคะ เป็นก้อนก็เลยไปซื้อฟีโรเน่มาทานอีก 2 กล่อง ก็รวมเป็น 3 กล่องนะคะ ก็เลยทำให้เราได้รู้จักกับการทานฟีโรเน่ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นอะไรที่ช่วยทั้งเรื่องผิว ช่วยทั้งเรื่องฮอร์โมน คือมีส่วนช่วยแบบหลายอย่างมาก แต่ราคามันค่อนข้างที่จะสูง จึงทำให้เราทานไปได้แค่ 3 กล่อง หลังจากทานฟีโรเน่3 กล่องก็กลับเข้าสู่สภาวะเดิม นั่นก็คือการช็อตไม่มีตังค์ เพราะช่วงนั้นเป็นช่วงที่เราหาเงินได้เยอะมาก แต่เรา ดันไปซื้ออาหารเสริมที่แพงมากเหมือนกัน เลยทำให้เราไม่มีเงินเก็บ นี่ก็เป็นอะไรที่ต้องเตือนใจเลยว่าเราหาเงินได้เท่านี้ เราควรซื้ออาหารเสริมที่อยู่ในเรทราคาที่ไม่เกินเงินที่เราหาได้ เพราะถ้าเราซื้อหาเงินได้น้อยซื้ออาหารเสริมแพง มันก็จะทำให้เรายิ่งทุกข์ยิ่งแบบทุกข์ลงไปเรื่อยๆอ่ะ หลังจากที่ได้กินฟีโรเน่3กล่อง แล้วก็ไม่ได้กินก็หยุดกินไปอีกประมาณ 2-3 เดือน หลังจากนั้นก็จะเริ่มเข้าสู่ช่วงม.ปลายแล้ว ก็คือจะจบม.ต้นแล้ว ทำให้เราต้องปฏิญาณกับตัวเองเลยว่าขึ้นม.ปลายยังไงก็ต้องได้ทานอาหารเสริมทุกเดือน ยังไงก็ต้องมีผิวสวย เพราะว่าขึ้นม.ปลายแล้วเราจะเป็นกระเทยที่ผิวดำผิวคล้ำไม่ได้ ก็เลยต้องทำการปฏิญาณกับตัวเองไว้ว่าฉันต้องกินอาหารเสริมทุกเดือน และต้องหาเงินมาซื้อตัวแอลกลูตาอะโมนิทุกเดือน และหลังจากนั้นเราก็กลับมาทานกลูตาอะโมนิอย่างต่อเนื่องจนมาถึงช่วงที่กลูต้าเริ่มจะหมดกระปุก เหลือประมาณ 5-6 เม็ดนะคะ แล้วเราก็ไปเล่นกิจกรรมอีกเหมือนเดิม คือถ้ามีกิจกรรมแจกอาหารเสริมเนี่ย เราต้องรีบวิ่งเข้าไปเสือกเล่นกับเขาเลยนะ เพราะว่าถ้าเราได้มาทานฟรี เราก็จะประหยัดเงินในการซื้อเดือนนั้นไปได้ เราก็เลยได้เล่นกิจกรรม ได้รับโจจูคอลลาเจนมาทานฟรี 1 กระปุกนะคะ ก็เลยทำให้เราได้รู้จักและก็ทานผลิตภัณฑ์อาหารเสริมทั้งหมด 4 แบรนด์นั่นเอง และหลังจากนั้นนะคะก็หยุดทานอะโมนิแล้วก็มากินตัวโจจู 1 เดือน แล้วเราก็กินกลูต้าอะโมนิยาวๆมาถึงณปัจจุบันนี้เลยนะคะ และนี่นะคะก็คืออาหารเสริมทั้ง 4 แบรนด์ที่ทานมาทั้งชีวิต ถ้าจะต้องให้บอกว่าตัวไหนปังสุดตัวไหนดีสุด ก็น่าจะเป็นตัวที่ราคาแพงที่สุดนั่นก็คือตัวฟีโรเน่เพราะราคาค่อนข้างสูงและก็ช่วยได้หลายอย่าง ส่วนตัวคิดว่าตัวที่ปังที่สุดนั่นก็เป็นตัวแอลกลูต้าอะโมนิเพราะเป็นตัวที่ทานมาเยอะที่สุดในชีวิต ราคามันแบบเบาๆเข้าถึงได้ ก็เลยให้ตัวนี้เป็นตัวที่ดีและก็ประหยัดแล้วก็คุ้มนะคะ ไม่จำเป็นต้องไปทานตัวแพงๆเนาะเพราะเราก็ไม่ได้มีตังค์และนี่นะคะก็คืออาหารเสริมที่ทานมาทั้งชีวิตนะคะ กับแบรนด์ฟิโรเน่ แบรนด์ชายนิ่งก็คือตัวกลูต้าอะโมนิแล้วก็แบรนด์โจจูคอลลาเจนและอีกตัวนะคะที่ไม่มีแพ็กเกจนั่นก็คือตัวกลูต้าแม็กนั่นเองก็ทั้ง 4 ตัวนี้เป็น 4 ตัวที่เคยทานนะคะ ตั้งแต่ก่อนและต้องบอกว่าตัวที่ทานมายาวนานและเยอะที่สุดนั่นก็คือตัวแอลกลูต้าอะโมนินะคะมีทั้งหมด
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 6
17 กระปุกนะคะก็ 17 คูณ 290 ก็ 30ก็น่าจะเป็นเงินแบบจุกๆอ่ะคือแบบฉีดโบท็อกได้ครั้งหนึ่งเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่เป็นไรเพื่อความสวยเพื่อผิวที่ดีเราทุ่มเทได้ถึงจะไม่มีข้าวกินคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับการเปิดกรุอาหารเสริมที่เคยทานมาอาจจะไม่มากนะคะ ก็คือมีตังแค่นี้กินจริงก็4แบรนด์แต่ว่าตอนนี้หลักๆที่กินก็คือตัวนี้เลยราคาถูกคุณภาพดีเข้าถึงง่ายคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย